จ้าเอ๋ตัวเล็ก สนุกใหญ่เลย ดู
แต่นิสัยเยี่ยมหนึ่งตัว
ทักทาย เอฟ ซี หน่อยตุลา ให้อยู่บ้านใหม่แล้ว
เล่นแม่วันดีนะครับ
งับ งับ
แม่วันดีโวยวายนะครับ เนี่ย วันตรงนี้ฉีกแล้ว
ต้องเพราะว่ายังไม่มีหลักผูกข้างในนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้
ต้องไปเห็นนั่นไง
มาดูครอบครัวกระปุกออมสินเข้าบ้านแล้วค่ะ
ราคา
นี่ควาญรักก็มาช่วยขนดินนะคะ ขนดินเข้า
หูมันหนุ่มเลย พี่จาระ
ตอนนี้ก็ได้ไปครึ่งกองแล้วค่ะ
อาจารย์รัน มาเล่นกินกล้วยลูกมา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 
พี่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 เร็ว
นี่นะคะ เดี๋ยวให้ควาญรักเอากล้วยมาให้นะคะ
เร็ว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 
เออสามร้อยไม่ดี กล้วยมันคนรักถึง
เร็ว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  มามีนามีนา
คุณแม่วันดีมาก่อนเพื่อนเลย
มีนาเร็ว มีนาเร็ว
ไปต่อเลย
เอา ไกลๆกัน เรื่องกินเลยเยี่ยงใหญ่
ดูตัวเล็กนะคะ ตัวเล็กเอาหัวลอดออกมาแล้วค่ะ
เรื่องกินเลยเรื่องใหญ่นะครับ
โอ้บริเกอร์
นะ
ใช่ คำตอบหน่อยสิ
มีกล้วยมาฝากขึ้นบ้านแล้วนะคะ
นู่นน่ะหนึ่งสอง
ขึ้นบ้านวันนี้ ตอนเช้านะคะ
ปลาอะไรบินได้
ขึ้นบ้านวันที่
ปลา
สิบหกพฤศจิกายนนะคะ
ปลาร้า
ตัวเล็กนะคะ
เอามาไหม
อ่ะมีนา
อ่า
เก็บไปด้วย
หมดยังมาแล้ว
เฮ้ยเลยใหญ่ เฮ้ยพอดีเลย
เอา
คุณยายว่าจะ เอา มีนาขายังไม่หายดีนะคะ ก็ยังกินยาแก้อักเสบ แล้วก็เอาน้ำยาสมุนไพรนะคะ ราดที่ขา ตอนนี้ควานรักก็ เอาเอายานะคะ ลดยาสมุนไพรใช่ไหมควานรัก
ครับผม
กินยาแก้อักเสบแล้วก็
ลด ลดให้อีกที
ลดให้ยาสมุนไพรลดให้
ครับ ก่อนพี่เล็กจะมานะครับตอนนี้พี่เล็กไม่อยู่นะครับไปเอาสายนะครับ เดี๋ยวลดให้
อืม ลดให้อืม
ทีละนิดนะครับ
เดี๋ยวให้เขาขยับมาใกล้ๆก็ได้
นี่มีนะ
แล้วอ่า นี่ไม่ยื่นตรงนั้น
ล่อไว้นะครับ
ให้เขาขยับมาใกล้ๆคอกนะคะ นี่อ่ะ เดี๋ยววันนี้เขาจะยื่นให้ควานรักไปยืนข้างนู้น อ่ามีนา มีนา ตุลามีนา มีนา เพราะว่ามีนาเขาจำควานรักได้ไงคะควานรักเคยเอากล้วยให้ เรือเล็กกัน ชุ่มฉ่ำกันทั่วหน้าเลยค่ะ ที่มีนานี้เจ็บขาอยู่แต่ว่า ก็ยังเล่นยังซนได้เหมือนเดิมนะคะ จุลาตกใจนะคะ อะไรเนาะ
อ้าว
อืม
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะทรายทรายที่เราขนเข้านะคะ ทรายที่ขนเข้า เหลืออีกไม่เยอะแล้วค่ะ ควานรักกับเด็กๆช่วยกันขนเข้าขนเข้านะคะขนเข้าคอก
ปล่อยลูกมัน ตะเกียบ
เล่นดินอย่างเดียวเลยค่ะ ดูนะคะ ดู ดู ดันพี่เข้าไปนะคะ ตัวเล็ก
ไปมา แม่สม ฝีข้องสม
จะนอนแล้วค่ะ ตัวเล็กจะนอนแล้วค่ะ พี่ก็ยืนเฝ้านะคะ
อ่ะ ไม่เห็นเบียด
เล่นสนุกสนานมากเลยค่ะ นอนแล้วค่ะ นอนเล่นแล้วค่ะ
อ๋อใส่หลายๆเลย นี่ไว้ขาง
เล่นทรายทั้งคุณแม่ทั้งคุณลูกเลยค่ะ เล่นทั้งสามเชือกเลยค่ะ ดินเต็มหน้าเลยค่ะ อื้อหือ
ไม่ยาว
ตัวเล็กนะคะ
ไส้หรอ ซอยแล้วไส้หรอ
น้องตุลาดูจะมีความสุขมากเลยนะคะ แล้วก็ต้องระวังดินนะคะ ไม่ให้เข้าตาตัวเล็กนะคะ จ้าเอ๋ตัวเล็ก สนุกใหญ่เลย นี่ ครอบครัวนี้เขาน่ารักนะคะ เล่นทรายกันทั้งสามเลยนะคะ เล่นก็เล่นด้วยกันนะคะ ยืนอยู่ส่วนไหนของคอก อ่า ก็ต้องยืนอยู่ด้วยกันนะคะ ไม่ห่างกันเลยค่ะ ไปแล้วค่ะ ไปกินนมแล้ว เล่นแล้วก็ หิวนมแล้วค่ะ เล่นแล้วก็ ไปกินนมนี่นะคะ ทรายที่ขนเข้ามา ยังเดินกระเพกกระเพกอยู่นะคะ
สาว
ทักทาย เอฟ ซี หน่อยตุลา ให้อยู่บ้านใหม่แล้ว
มันให้มันเป็นของ นั่นก็ไหน
นี่ค่ะ ต้องระวังพี่มีนานะคะ พี่มีนามือจะเร็วมาก
ทำหนึ่งที่สามเนาะ เออ
เฮ้ยหักเลย
ก้อนนะ
นั่นเลยนะคะ คุณแม่คงอยากออกคอกนะคะ
ดูครับ เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยเลยค่ะ อย่าดึงประตูนะคะ
นี่ครับ ก้อนหักเลยครับ
แซ่บเลย
ก้อนหักเลยยาย
กรหักเลยค่ะ
เล่นแม่วันดีนะครับ
งับค่ะ งับ
แม่วันดีโวยวายนะครับผม เนี่ยก้อนตรงนี้ฉีกเลยครับ
ต้องเพราะว่ายังไม่มีหลักผูกข้างในนะคะ
ครับ
ปล่อยให้เดินอยู่นะคะ ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนะคะ
คือพอยีจัง กระป๋องเดียว โอ้พอยีจังกระป๋องเดียว
คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
พอยีจัง